สวัสดีครับมาพบกับเราในช่องน้องมากมี Elephant Thailand ครับวันนี้ นะมารับสับปะรด ช่วยช้างตกงานนะครับ ที่บุรีรัมย์ นะครับสวัสดีครับแม่ควานน้องพอใจ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ สับปะรดจากคุณแม่
แม่ยุ้ยค่ะขอบคุณแม่ยุ้ยนะคะที่เมตตาชาวช้างจังหวัดบุรีรัมย์นะคะแม่แม่ค่ะ
อ๋อแม่ยุ้ยนะครับ ครับ กี่เชือกนะทั้งหมด
หกสิบเชือกค่ะ
หกสิบเชือกนะครับไม่ใช่น้อยๆนะครับ
ค่ะ
ก็สามคันรถสิบล้อ
สามคันรถค่ะ
นะครับ ก็ต้องขอบคุณแม่ยุ้ย นะครับมากๆเลย นะครับผม นะครับ ก็ขอให้แม่ธุรกิจ การงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะครับธุรกิจน้ำดื่มแม่ปังๆน้ำดื่มอะไรนะ
น้ำดื่มบูม
นะครับน้ำดื่มบูมนะครับผม
แม่อยู่อยู่อยู่หลายที่อยู่อยู่สระบุรีหัวหิน
นะครับมีหลายสาขา
หลายสาขา
นะครับน้ำดื่มบูมก็ อุดหนุนแม่ๆได้นะครับแม่ๆก็ได้แบ่งคะแนนมา
มาช่วยชาวช้าง
มาช่วยชาวช้างตกงานนะครับ นี่แล้วก็เจอพ่อโอเล่ด้วยวันนี้
ดานเลย
พ่อโอเล่ด่านลอยนะครับอู้
อะไรจ้างปรับ ฮะ อะไรจ้าง
นี่นะครับ ก็ขอบคุณแม่ยุ้ยนะครับที่ ช่วยเหลือชาวช้างตกงานนะครับบุรีรัมย์
อ๋อหนึ่ง
รวมๆกันได้หกสิบเชือกนะครับแม่ๆครับ
สิบเชือกค่ะแม่แม่
ก็
ฝากแม่แม่ช่วยเป็นสะพานบุญให้ชาวช้างจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยนะคะแม่แม่ค่ะฝากครอบครัวของน้องอ่าพอใจน้องฟ้าด้วยค่ะ
ครับ ครับผม พอใจนะครับวันนี้ ไปน้องพอใจนะครับเป็นคนประสานงานนะครับช่วยเหลือชาวช้างนะครับต้องขอบคุณไปยังท่องน้องพอใจรุ่งฟ้า แล้วก็น้อง
น้องดวงใจ
น้องดวงใจนะครับน้องคนเล็กในส่วนพ่อเขา
ยังเยอะเลย
สวัสดีครับควานน้อย คุณเอาช้างไปไหน ไปไหน <laughs> ไปไหน ผมว่าผมจะมาติดต่อคุณ
ถ่ายคลิปมึงเลยสุด
ถ่ายคลิปเลยเนาะ
ถ่ายคลิปบอก
เออ
ถ่ายคลิปเป็นยัง อะไรสนุก
เออ ครับ
เดี๋ยวเขามาเอา อันมาสิให้อันเต็มขับมาครับว่าเดี๋ยวผมขับไปเอาได้เก็บขยะก่อน เฮ้ยเขาว่าไม่ต้องดอกเดี๋ยวให้ไอ้เจ้าขับมาเขาสิมาเอาเองเขาว่า
ควานควานน้อย น้องน้องมันนี่อยากมีน้องแล้ว
อย่างนั้น ก็ไอ้อย่างตู้ ยัง
มันนี่อยากมีน้องแล้ว
มันจะขึ้นได้บ่มันนี่ตัวสำนีอีก
ไม่แม่เขาแม่เขา
บอกว่ามันนี่อยาก
มันนี่อยากมีน้อง
เดี๋ยว
สิ้นเดือนปะ สิ้นเดือนเออสิ้นเดือนเจอกันเนาะนะครับ ถึงถึงสินสอด สินสอดนี้ผ่อนส่งได้ไหมครับได้ตกตกลงกันตรงนี้เลย
สินสอดสิผ่อนส่งเฮ็ดหยังก็มันบ่ได้ผ่อนซุมือ
ก็กันนั่นแหละ
สินสอดนั่น เขา อันมายกที่เดียวตอนที่อัน ตอนที่เขาเขามีความสบายใจ
อ๋อนะครับ
เขารู้สึกว่าโอ้ฉันสบายใจแล้ว ฉันเออฉันโล่งใจ นั่นจังสันยังยกไม่ได้ให้มันยกสมืออย่าง
ครับ นี่ แมนนะยกทีเดียวแล้วเลย
เออ เออ
นี่นะครับ
นั่น มีเวลาตั้ง
พอเล่นะครับ
สองปี
<laughs> กว่าจะได้สองปีก็มีเวลาหาคะแนนอยู่
โอ้ยสองปีพี่น้องเมื่อยี่สิบ
นะครับ <laughs> หยอดหยอดวันละยี่สิบยี่สิบบาทก็ยังได้
ไอ้ยอดนั่นนอกนั่นก็ไปอันขออีเมแค่นั้นเอง
<laughs> ขออีแม่นะครับ
ได้
ไม่มีก็ขออีแม่นะครับผม
เออ
เป็นช้างที่รูปหล่อมากนะครับเป็นพ่อพันธุ์ ลูกหลายเชือกแล้วเนาะพี่น้อย ได้กี่เชือกแล้ว
เมียห้า
มีห้า
ลูก ลูก ตัวละ ตัวละสาม
อ๋อ
แม่แม่หนึ่งมีสามสามเชือก
ครับ
เมียห้า ห้าสามสิบสิบห้าครับผม
อ๋อ
เมียก็อยู่แถวบางกะปิเดอะมอลล์บาง
<laughs> แถวนั้นนะ แถวกรุงเทพ
กระ เพชรบูรณ์
<laughs>
<laughs> บุรีรัมย์สตึกครับผม
เมียเมีย
น้องมันป่า
เมียเมียพี่โอเล่นะครับ
เบาลิ้น
<laughs> อุ้ยงา งากระเด็นยังอยู่ไหม
อยู่ครับ
อยู่นะ แม่แม่สนใจติดต่อมาได้ที่ช่องพลายโอเล่
ได้ครับแต่
เนี่ยครับ
ไม่รู้ว่า จะยังไงยังไม่แน่ใจครับ
หักยาวไหมพี่น้อย
ยาวครับ
ยาวตรงนี้ประมาณนี้ไหม ที่ ปลายมัน
ประมาณตรงที่หักเสมอตรงที่หักเลย
ที่เหลือเนี่ย อืม
เนี่ยแต่ตรงนี้เลยเสมอกันเลยเนี่ย
อ๋อเสมอกัน
ตรงนี้เลยเออยาวมาก
โอ้ยาวอยู่เป็นกี่ชิ้น
ก็ สี่ชิ้นเดียว
ชิ้นเดียวเลย
ชิ้นเดียวแต่ที่มันเป็นเศษๆเล็กๆนั่น
หักตอน
มันน่าจะมีมั่งแต่ว่าเราหาไม่เจอมันฝัง
อ๋อมันฝังเนาะ
เออแต่ป้าเป็นท่อนยาวเลย
ช่วงนั้นก็ตกมันด้วย
อืม
เนี่ย
ก็อยู่ประมาณสี่สิบเซนน่ะ
เป็นช้างที่รูปหล่อของจังหวัดบุรีรัมย์อีกหนึ่งเชือกนะครับผม
เออจะคลองรูปรอเนาะ
เออควานก็หล่อนะครับ
เนาะ
แต่ล้อน้อยกว่าผมนิดนึง
ใช่
อันย้อนแพ้ย้อน
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่แล้ว
ว่าเขา เขาบ่มีผู้สาวออฟฟิศมันเขา
เนอะได้
เออ ชิ
อ้วนหน่อย
อ้วนนะครับอ้วน
ยังอ้วน อ้วนเลยสิไปแล้วนี่
เห็นว่าเห็นคุณว่าเหมือนช้างคุณจะตกมัน
ใช่ครับตอนนี้กำลังทำการวิจัยอยู่ครับ
อ๋อ
วิจัยว่าจะตกมันตอนไหนนะครับ
อืมนะครับ
ตอนนี้กำลังทำการวิจัยอยู่
คือการที่ช้างตกมันนี่คือเขาสมบูรณ์
ใช่
ครับเขาสมบูรณ์
ฮอร์โมนของเขาเนี่ย
อืมครับ
พร้อมที่จะ สืบพันธุ์ตลอดเวลาช้างประเภทนี้
ครับผม
พอได้อาหารที่สมบูรณ์มีวิตามินสูงโปรตีนสูงปุ๊บ เอาเลย
ครับ
ได้อยู่ในที่ เย็น มีแดดบ้างโดนแดดบ้างโดนน้ำบ้างเย็นๆน่ะได้กินอาหารที่อร่อยแล้วก็เพิ่ม
อืม ครับ
มีอ่าอยู่ในสภาวะที่ไม่เครียด
ครับ
ครับถ้าเครียดนี่ช้างมันจะไม่มันจะไม่อ้วนนะเหมือนคน
อ่า
คนเครียดจะไม่อ้วนนอนก็ไม่ไม่ไม่อิ่มกินข้าวก็ไม่อร่อยกินได้นิดเดียวนั่นคือคนเครียด
ครับ ครับอ่า มันต้องดูแลทางสุขภาพจิตใจด้วย
ใช่จากภายในสู่ภายนอก
ครับผม ครับ
ครับผม
ก็เลี้ยงช้างอย่างควานน้อยก็คือวิถีชีวิตเลี้ยงช้างจริงๆนะไม่ออกมาเลี้ยงข้างนอกเล่นน้ำเล่นท่านะครับกินอาหารตามธรรมชาติ
เล่น
ครับ
เล่น ไม่เล่นท่าด้วยครับท่าเยอะด้วย
<laughs> อันนั้นอันนั้นช้างใช่ไหม
ไม่ใช่เล่นเอ่อสเก็ตบอร์ดครับ
ตา อ๋อตามท่าอันนี้เนาะอย่างนี้เขาเรียกอะไรท่าม่วง
ท่าเยอะครับ อะไรครับ
อันนี้ตรงนี้ตรงนี้
ท่าม่วงท่าเรือ
ครับ ท่าเรือหลายท่าเหมือนกัน
ท่าบิงท่าบิงท่าตราด
ครับ ท่า
ท่าวังท่า
ท่า ท่า
ท่า
ท่าวังทะลุ
นู่นนะท่า
หลายที่นะครับ
ท่าลาดท่าอะไรนู่น ท่าบันดูครับท่าบันดู
หลายท่าไปเรียน เออ
ท่าบันดูท่าสเมกอย่างนั้นครับ
ครับเออท่าซิเมกท่า
ท่าตูม
ท่าซิเมกก็ตรงสะพานข้ามไปหมู่บ้านช้างนะครับตรงนั้นก็จะเรียกท่าซิเมก
ใช่ท่าสเมกท่า แม่นครับ
นี่
ท่าอย่างนี้ครับ ท่าเดินปริงตรงนั้นครับตรงนอกบ้านบิงครับ
<laughs> แต่มันวิ่งอยู่ท่าดำปริง
ใช่ท่าเดินปริงใหญ่บ้านข้ามไปบ้านเอ่อ
บ้านกระเบื้อง
ใช่ไอ้ บ้านบ้านอะไรวะ
บ้าน
ใช่บ้านกระเบื้อง
บ้านเดิมข้ามบ้านกระเบื้องไป
มันจะเอาข้ามบ้านกระเบื้องอยู่แต่มีบ้านหนึ่งนะ
บ้านไหนอ๋อลงไปบ้านยางบ่พรมนะ
เมน
อ๋อครับ
จบแล้วบอกคลิปครับ
ก็
อีกโดนบอ
ครับก็จะจบ
ขี่แล้วครับผม
<laughs> ไป ครับ
กดไลค์ให้ผมเลยครับผมโอเล่
ครับ
เอฟ ซี Thailand ครับ
ครับเราติดตามช่องตัวเล เอฟ ซี Thailand ได้นะครับผมมีแต่มาขอ เอฟ ซี จากโอเล่ เอฟ ซี แล้วถึงสองแสน
โอ้
sub ยัง
ย
ถึงสองแสนแล้ว
ฮะ
สองแสนแล้ว
สองแสนแล้วครับผม
โอ้นะครับแบ่งมานี่จาก
โอ้ดีใจหลายครับผม
จากห้าหมื่นนะครับแม่
บ่ต้องห่วงเขาสามารถกดให้ได้ทุกคนตัวแล้วถึงเขาสิกด
ครับเนาะ
เพราะว่าเขา
อยู่
เอฟ ซี มีสิทธิ์ที่จะ
ครับ
ติดตามเราและเลิกติดตามเรา
เนาะ ครับใช่ครับเขา ถ้า แม่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ
แล้วก็ขอบคุณสับปะรดด้วยนะครับ
นะครับผม
คุณเจ้าภาพสับปะรดครับผม
มาสับรถโอ้เรียกตาขึ้นรถให้ผมได้ไหมนี่
อ่า ตักได้ครับแต่มีค่าตักเยอะมาก
ครับผมลองดูนิดนึง
เอ่อค่าตักนี่อยู่ประมาณตักละพันห้าครับ
ตักละพันห้าเอ้าลุยเลย
ครับตักละไปเลยครับผม
<laughs> นะครับแม่ๆเราถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในช่องน้องมากมีด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ